สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราสองคนแม่ลูกเช่นเคย อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราแคะกระปุกออมสินถังแก๊สที่ได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะลูก
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วน
จ้ะวันนี้เราจะนำเงินที่เราออมจากจากการออมในครั้งเนี้ย เราจะเอาไปออกรถ เราจะออกรถยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร สีอะไร จะพากันไปดูค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเซลล์แสนสวยของเรานะคะ คือคุณอ้อที่ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับรถเราจ้า
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่รถตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้วันรับรถเลยเนาะแล้วก็คุณอ้อดูแลเราเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นดีมากเลยที่สำคัญเลยที่จะทำให้เราตัดสินใจเลยนะคะ ก็คือว่านอกจากการบริการของคุณอ้อแล้วนะคะ ก็คือว่าดอกที่ถูกใจเรามากเลย ค่ะ
โอเคค่ะ
จากชื่ออย่างเดียวเนาะ
จ้ะ ใบสัญญาที่เซ็นก็จะเป็น
ไปเราไปรับรถกันค่ะ ไปดูว่ารถเราสวยไหมนี่นะคะพวงมาลัยแสนสวย เห็นไหมดูแลเราอย่างดีพวงมาลัยก็จัดให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวไปไหว้รถได้เลยนะคะเสร็จเลย นี่เปิดแล้ว ค่ะใส่ของท้ายรถนะคะ
ได้ไหม
อันนี้กล่องเซ็นเซอร์ถอยหลัง กล่องเขาติดเซ็นเซอร์ให้เราแล้วเขาก็จะให้กล่องเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ผ้าคลุมรถ อันนี้คืออุปกรณ์ฉุกเฉินมันก็จะมีพวกสายลากจูง สายเป็นไฟนะคะสปอตไลท์สายลากจูงสายพ่วงแบตนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้ให้ กุญแจแม่แรงอ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดดูอีกรอบนึงนะอ่ะเดี๋ยวเอาดันอันนี้ไว้ให้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดันอันนี้ไว้ให้จ้ะ ยางอะไหล่มีนะคะ
ยางมอไซค์อะไรเล็กอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ยางอะไหล่รถยนต์อันเท่านี้เขาให้ใช้เป็นยางชั่วคราว มันก็จะไม่ใช่เป็นใหญ่
อ๋อ ไม่มันมันไม่เท่ามันไม่ใหญ่เท่ากันนะ
ใช่ค่ะ ก็จะเลยเนี่ย
โอเค
ทำให้เรียบร้อยใส่
ไปครับ ลืมอะไรไหมเนี่ย
นี่เลิกดีนะคะ วันที่ สิบหก มกราคมวันครูค่ะ พศหกสิบห้า เวลา เก้าโมงนะคะ ใบเขียว อืม ใบเขียว ออกรถใหม่จากโชว์รูม Honda ศรีราชา
ไฟเขียว
นี่จ้ะ และนี่นะคะคือ บัตรเติมน้ำมันฟรีจากเซลล์คนสวยคุณอ้อจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทมา เดี๋ยวเราจะแวะไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ
โอเค อันนี้กันได้พี่ นี่นะครับเป็นการเติมน้ำมันครั้งแรกของรถใหม่ของเราคันนี้ นี่
แล้วก็ได้ฟรีด้วย ห้าร้อย บาท
ใช่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขี่เอารถกลับไปบ้านเรากันนี่ เฮ้ยผลไม่ได้ เดี๋ยวลืมอะไรเนี่ย
เหยียบเปล่าเหยียบเบรกยัง
เหยียบแล้วอ่ะ อ๋อกดไม่กดไม่ ครับ
ปล่อยไก่แล้วเนี่ยเห็นไหม
อืมคนเราก็ต้องมีกัน
ของขวัญวันนี้เราก็เลยจะพารถคันนี้ไปเจิมรถกัน คนที่จะเจิมรถให้เราเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากพระผู้ประเสริฐ ไปแล้วเราจะไปเจิมรถกัน เดี๋ยวแวะซื้อแวะร้านดอกไม้ซื้อดอกไม้แป๊บนึงนะลูก ซื้อพวงมาลัย นี่แหละจอดท้ายรถเก๋งนี่เลย นี่แหละ ร้านนี้แหละรอแม่แป๊บนึง รอแม่แป๊บนึง นี่นะคะคือของที่เราจะ ไปทำการเจิมรถก็มีผ้าสามสี มีพวงมาลัย เออ แล้วก็ทองไปแปะรถนะคะ ก็วันนี้นะคะ คนที่จะเจิมรถให้เราก็คือเป็นพระผู้ประเสริฐ พระที่แบบ ใหญ่ที่สุดในบ้านของเราก็คือพ่อของเราแม่ของเรา แล้วก็ผู้ที่มีบุญคุณกับเรา เราก็จะให้มาช่วยเจิมรถให้เราเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะว่าพรที่ได้จากพ่อจากแม่จากผู้ที่มีบุญคุณกับเรา เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว เราจึงเลือกให้พ่อให้แม่ให้ผู้ที่มีบุญคุณกับเราทำการเจิมรถคันนี้ให้กับเราจ้า ไปกันเลย อ่า อันนี้นะคะ คุณพ่อพาคุณพ่อมาเจิมรถ
เจิมรถ ทำไมพระเจิมให้ญาติมาเจิม
ให้ผู้มีบุญคุณเจิม ให้ให้เขาแกะเอง
แคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัย ไหนหาแกไม่เจอเว้ยเบ้หาแกไม่เจอแกอยู่ไหนก็หาแกไม่เจอ
นี่แล้วแรกกดนี่เลย กดลงไปอย่างนี้เลยนั่นแหละ
สามทีสิ เออ
นี่จะผ้าสามสีนะเดี๋ยวนะแรมคนละอัน
ชาสามสี่ของแถวนี้
แกแปะทองให้หนูหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลของแม่ยานางนะคะ วันนี้เราให้คนที่มีบุญคุณกับเราในชีวิตที่ทำให้เราเบื้องอยู่เบื้องหลังที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะคะก็ให้ทำการเจิมรถให้เราเพื่อความเป็นสิริมงคล พรพ่อพรแม่พรผู้มีบุญคุณถือว่าเป็นพรใหญ่สุดนะคะเป็นพรประเสริฐนะคะ
แล้วข้างหน้ามีแล้วอะ สามจุดอะ
เดี๋ยวซื้อเราวันนี้สามแปด
แม่นิดเดียวอะ
ยัง โอ้สวยสวย อ่ะคนละหนึ่งซองคนละหนึ่งซอง
แม่ดู
มีน้อยให้น้อยแต่เอีย
เฮ้ย ใครของมันนะเว้ย
นะเอ๊ะนั่นนั่นอันหนึ่ง
เฮ้ยใครได้เข้ามานี่ได้ได้ซองแดงเลยนะ
เจ็ดบาท
อ่ะอ่ะ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวนั้นแล้วไม่พอไม่รู้หน่อย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ ขอให้มีเยอะกว่านี้อีกกันร้อยเท่าพันเท่านะ
เดี๋ยวมีเยอะแล้วจะให้เยอะๆ
จ้า
อ่า
พรมน้ำมนต์เรียกรถน้ำมนต์แล้วเนี่ย โอ้ย แปะตรงไหนอ่ะ มาด้วยมา อืม
อันนี้นะคะคุณยายต่อยคุณยายออดของเรานะคะ ให้มาเจิมรถให้เราเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ พรที่ไหนก็ไม่ไม่ประเสริฐเท่ากับพรพ่อพรแม่พร
นี่ใช่ไหมผูกงี้เลยนะ
พี่ลุงป้านะอาที่มีให้เรา
ไม่ผูกงี้ก็ยาวถูกไหม มันก็ยาวถูกไหมอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
เป็นไหมเนี่ย
อ่าผูกไปก่อนแล้วก็ผูกเหมือนโบอีกทีนึง
อันนี้ใช่ไหม
จ้าแม่ เอามานี้
อยู่กันนานๆนะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะ
อืม
ใช้หนี้หมดไวๆจะได้
เออสวยสวยสวย
อยู่ด้วยกันนานๆ
สวยสวยสวย
ได้แล้ว สองแผ่น อ่าได้อยู่
ไปได้แล้วพอแล้ว
มีโชคมีลาภถูกหวยกันนะ
จ้า
อีอันกระหลุดหมดแล้วดูเลยหน่อยเดียว
โอเคได้เนี่ยแม่แค่นี้ก็พอ
อ่ะมาเก็บเองนะ
อ่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่นี่เปิดในนี้อ้าวคนละหนึ่งซองแตะเอียปิด
อะไรวะ อ่ะเกี่ยวก่อนน้องทีหลังได้
อ่าแตะเอียตรุษจีน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แตะเอียนี่แตะเอียวันนี้
ไปนะ
จ้าอ่าเรียบร้อยทุกคน
เจริญเจริญนะ
แม่ขอบคุณมากค่ะแม่ น้าขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่แหละครับ มาแล้ว
แล้วนะคะเราก็ นำรถคันใหม่สมาชิกคันใหม่ของเรากลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่าการออมเงินครั้งต่อไปของเราจะได้อะไรในการออมเงินครั้งต่อไปออมเงินครั้งนี้นะคะเราได้รถเข้าบ้านใหม่หนึ่งคันค่ะ ติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะค่ะ
ครับ
ค่ะ
Y E S I T A L K S T U D I O Yes I Talk Studio.